มันยังไงน่ะ
ไปหว่านแหเอานาลุงชัยด้วย
บ่ปะทุ บ้านนี้
ลุงชัยเพิ่นเอานั่นพร้อมใส่มองนำ
บ่
เดี๋ยวไปเอาเนี่ยมาใส่
อืม
มีแต่ไส้นี้พอดีกิน
สิละพอดีไว้ละ
ลาบไปวัด
อืม ว่า
ให้พี่น้อง เอาตัวน้อยไปปิ้งน้ำเนี่ย ปลาน้อยก็มีได้ปลาขาวน้อย
อืมสุไปพุ่นเนาะ
สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องด้วยจ้า
สวัสดีครับ
พบกับช่องของน้องอิ๋วด้วยจ้าพี่น้องป้า ขากลับมาจากเอาปลาของพี่น้องทางเมือเฮา
<laughs>
มาเจอต้นหมากกระถิน
แม่น
แม่นไผสิอดใจไหวแบบนี้
กินกับตำบักหุ่งเด้เนาะ
<laughs> นี่จ้ะ แม่นเอ้าพี่พิมพ์เอาเลย กลับไปจากเอาปลาจ้ะพากันกลับบ้านเนาะหันแหละ
ปลาจ้อย
มันเพิ่นกรอบแล้วเด้ หักเอาโลด เอาเบิดนี่แหละเดี๋ยวเขาค่อยไปเด็ดเอา เลือกเอา แต่หมองแก่ๆโอ้ยพี่น้อง ดกขนาดเลย มากระถินน้อยซ้ำนี่แซ่บขนาด เอาไปแกะกินกับตำบักหุ่ง นั่นแหละเอาได้เบิดหัน แก่เบิดแล้วเนี่ยแหละเอาได้เบิดเลย
หยิบตา
เอาได้เบิดเลย
อืม
นั่นแหละ เอาไปแกะใส่ถุง กินกับข้าวปุ้นแต่ซื้อกินเฮายังซื้อ
แม่น
<laughs> บ่ได้ง่ายได้สิมาเจอต้นที่เป็นแบบนี้นี่ มาโน้มลงมา
อืม
โน้มลงมาโน้มลงมา
อึบ
ต้นแก่นี่ เอาเดี๋ยวน้องอิ๋วเด็ด นี่จ้ะแม่พี่น้อง
เอาเลย อืม
เออ
เบ็ดบ่เบ็ดแล้วเนาะ
เบิด
บัดนี้ก็คัดเอาได้บัดนี้
เอา เอาไปห่มๆผลปะ หอบไปเลยหอบไปให้หมด
อืม
แก่ๆงามๆมากระถินน้อยแซ่บ เอาไปให้เบิด ตกใจ
เขามีถุงอยู่เด้
อ่ะเอามา <laughs> เตรียมพร้อมถึงจะปลาเดี๋ยวเอามากระถินแล้วสิเลยเอาปลาไปฝากย่าก่อน
อืม
นี่จ้ะ สิเลยเอาไปฝากย่าก่อน เดี๋ยวค่อยมา เด็ดหมากกระถินก่อน
หอม
เด็ดเอาแต่หมากเพิ่น เด็ดใส่ถุงใส่ถุง เอาให้หมดเลยเด้อเอาไม่ได้หมดเลยอ่อนๆไม่ติ๊กเพิ่นก็เอาไปกินกับแจ่วเอาลูก นั่นแหละ อ่อนๆก็ไปเลือกกินกับแจ่ว จริงๆกายมาหลายมื้อแล้วแต่มื้อใดก็จอดบ่ทัน
แม่น
เมื่อวานนี่ก็กายจอดบ่ทัน
<laughs>
พากันจอดบ่ทัน มื้อนี้ ทันแล้วมื้อนี้ <laughs> บ่ทันก็สิกลับมามื้อนี้
บ่ทันกับมือมา เวียนรถมาคือเก่าล่ะเนาะ
<laughs> ไกลก็สิกลับมามื้อนี้
<laughs>
สิเอาให้ได้มื้อนี้ ที่แรกเห็นไกลๆว่าเพิ่นสิอ่อนเด้เพราะว่ายามนี้กฐินเพิ่นสิอ่อน
แม่น
บัดมาเบิ่งใกล้ๆแล้วอู้พอดีแซ่บเลยนี่พอดีหวาน พอดีหวานเลย เด็ดเด็ด เด็ดเป็นพุ่มเป็นพุ่มเลยก็ได้ไปฟิล์มแบบว่า นั่นหนะบ่ต้องเด็ดทีละหมาก ตัวใดเพิ่นเป็นช่อพี่ฟิล์มก็เด็ดทั้งช่อเลยมันจังเร็ว
ง่ายเนาะ
จ้ะ
อืม
หน่อยพอดีกินพอดีกินเลยเนาะ
อืม
เอา
นี่หัวนี่ อืม อืม
นี่จ้ะพี่น้อง เด็ดซอยกันแป๊บเดียวได้ถุงบักใหญ่เดี๋ยวบัดนี้ก็สิเอาไปแกะ ไว้กินกับตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นกับแจ่วกับจุเนาะ
ครับ
นี่กายทางมาเฮาก็ได้ของแซ่บไผสิอดใจไว้เจอเต็มต้นแบบนี้ <laughs> นี่จ้ะถุงบักใหญ่ ปลาไปบัดนี้เดี๋ยวพาพี่ฟิล์มเอาปลาไปฝากย่ากันจ้า
ครับ
เดี๋ยวเอาปลาไปฝากย่าก่อนแล้วเราค่อยเลยกลับบ้านเนาะ
ครับ
เอาปลามาให้
มันในเมืองน่ะ
ไปหว่านแหเอานาลุงชัยด้วย
บ่ปะทุ บ้านนี้
ลุงชัยเพิ่นเอานั่นพ่อใส่มองนำ
บ่
เดี๋ยวไปเอาแนวมาใส่กันเด้อ
สู่ไปพุ่นเนาะ
ครับ
ก็บ่มาแวะเอาเด้อเฮ้ยบ่มาแวะเอาหอมเอาหยังไปเด้
เออมือใหม่จังไปอีกประทิตบ่อยู่
บ่
อยู่แต่ลุงชัย
บ่ไอ้ทิศไปสิไหน
ประทิตเราไปประชุม
โอ้ยมันอยู่จังมือเลย
ประทิตไปประชุมอยู่ศรีสงคราม
พูด ที่สงครามพู
แม่น อยู่แต่ลุงชัยก็เลยพากันไปเอาปลา
บ่
มือใหม่จะไปอีก
โอ้ทุกปานนาขอ สร้าง
ปลาตะเพียน
บ่
หวานแหเอาแน่ตะไคร้หวานเอาแล้วก็
บ่
ลุงชัยเพิ่นใส่โมงแน่
สิเจ้าเอาแล้วบ่สิเจ้า
นี่
ย้อนกันนี่
แม่งไว้ให้แม่อุ้ย
เออ
ไปวัดเพิ่นเอาสองตัวนึง
บ่
เดี๋ยวลุงไปเอา พอลุงยามเก็บกินยามใดก็จังเอาดอกเพิ่นนักว่า
บ่
เดี๋ยวเอาตัวใหญ่ไปให้แม่อุ้ย
อืม
มีแต่ไส้นี้พอดีกิน
สิละ พอดีไว้ละ
ลาบไปวัด
นึกว่า
ให้พี่น้อง เอาตัวน้อยไปวิ่งน้ำเนี่ย ปลาน้อยก็มีได้ปลาขาวน้อย
อืมถูกไปพุ่นเนาะ
ว่าสิไปหลายมื้อแล้วลุงบอกให้ไป
บ่ได้ไปจะเครือ
บ่ได้ไปจักเทื่อ
แต่พุ่นแหละว่าสิไปว่าบ่ได้ไป
และไหนล่ะ
แม่น
เออ ไปได้จะพากันมื้อนะ
วันที่ 20 พร้อมรถประพิษ
มี 10ครับ
บ่
นี่เอาตัว
บ่
20
เมื่อบ้านผม
แม่นจ้ะเมืองกระบี่
เงือกกระบี่
เออเมื่อกระบี่
เมื่อก็มี
พร้อมรถประพิษไปเอาตัวน้อยไปไว้ไปปิ้งน้ำเนาะ
เออ
เมื่อกระบี่อันไผอยู่พุ่นแม่
เออ
บ่มีแหละอยู่กันสองคนนี่แหละอยู่แม่พี่ฟิล์มแม่เพื่อนก็จะเปิดร้านอาหารอยู่กระบี่แม่น
บ่ ก็หันแหละจังว่า
แม่นแม่นแม่น
<laughs>
<laughs>
เบิ่งนี่
ผู้ใดผู้แพทย์เนี่ยไปอยู่นำผู้ใด
พระเจ้า
อยู่นำกัน
อยู่นำกันครับ
อยู่กับพี่พุ่น
แม่อยู่เพื่อนอยู่นำแม่
ครับ
บ่
เพื่อนอยู่นำแม่ เอาไว้จ่าย
โอ้ห่างคือกัน
<laughs>
คือกันแน่
คือกันหัว
นี่เอาตัวน้อยมาให้แม่อุ้ยปิ้งไปเลย
เออไว้ให้เขาปิ้งตัวน้อย
เอาแต่ตัวใหญ่ๆนี่แหละ
เป็นไงเนี่ย บ่ อยู่หันเนาะอยู่บ้านหันเนาะ
แม่งตัวน้อยๆอยู่นำกัน
หมดแล้วแหละลูกหมดแล้วแหละ อืม
เอาไป
อืม
ตัวน้อยนี่ส่วนมากสิติดแหตัวใหญ่นี่สิ
อืม
บ่
ติดมอง
ตัวใหญ่สิติดด่าง <laughs>
บ่
ไปลูกพร้อมกันหาอยู่หากินเออไปใส่กับเจ้าก็พร้อมไป
จ้ะ แบ่งไว้ให้แม่อุ้ย3-4ตัว
อืม
ตัวใหญ่เนาะ
นี่แหละเห็น
มันตายไปแล้วแม่อุ้ยต้องไปครัวเอ็ดไว้ในตู้เย็นเลย ซื้อเพิ่นก็หลายร้อยได้นี่เนาะ ไปเอาอยู่นาเพื่อนเพื่อนนักเลี้ยงไว้หันอยู่สระหันเด้แม่อุ้ยได้ไปจักเทื่อแหละ
เออ
สระป่ายางพุ่นเลย สระป่ายางเพิ่นขุดสระใหม่
เอา กูสมัยเถิน
แม่ขุดตั้งนานแล้ว
บ่
เพิ่นสิมีสระใหญ่หั่นแล้วก็มีสระอีกต่างหากแล้วก็ขุดร่องอีกซุมื้อนี้ค่ะ
เออ บ่ บ่
แม่ปลาบ่อึด
บ่
สิไปอีกมือใหม่
ปลาหลายเลยเนาะ
สิสอนกุ้งสิสอนกุ้งอยู่เฮือนไปก้อยพุ่น
อันเฮือนมึงมีกุ้ง
มีแม่อุ้ยเอาบ่มือใหม่สอนจึงเอามาให้
เนาะ มาให้แม่กูจะกินเจียว
กุ้งเต้น ได้หลาย
<laughs>
มาที่ไหนเลี้ยง
หลังเฮือน
เลี้ยง
แม่นตอนที่แบบว่ามันลงรี่ลงตุ่งทรงหันดีก็เอามาปล่อยไว้แต่อยู่สระหลังบ้านค่ะ
เออ
บ่กินกระเทไว้หั่นปล่อยไว้หั่นตลอด
บ่ บ่มันละลายเนาะมีไผสอนเนาะมีไผสอนเด้
มันเลยล่ะ แม่น บาทเดียวนี้ได้โอ้ย
แม่ มาให้แม่เจียวนี่แม่กูอยากวะ
ได้มือใหม่น้องอิ๋วนั่นก่อนน้องอิ๋วสิ
อืม
สอนมาไปพ่อพี่น้องเดี๋ยวน้องอิ๋วพาไปเบิ่งสวนผักแม่อุ้ยเด้อ
ไปเถอะไป
ไปเบิ่งสวนผักแม่อุ้ยเพิ่นอยากโซสวนผักเพิ่น
ไปไปไป
<laughs> บ้านคนบ้านเฮาแบบนี้แหละถ้าเกิดว่าอยู่เฮือนก็สิมีสวนผักกันทุกคน
ถ้าหอมก็มีในน้ำไปเจียวมันก็ได้
ผักหอม
มาเบิ่งเด็ดเอาลูก
มีทางนี้แล้วก็ทางพุ่น
สองหม้องเนาะเขาเจ้าปลูกไว้เดะ
สวนผัก คนบ้านเฮาแบบนี้แหละแม่อุ้ยค่ะ ปลูกไว้จ้าพี่น้องสิขนมคะน้ามีเบิด บ้านน้องอิ๋วก็มีหมดเหมือนกันทุกผักก็เลยไม่ได้มาเอา
มะเขือเทศก็มีครับ
แม่ได้มะเขือเทศ
นี่อยู่นี่
เป็นหมากหรือยัง
เป็นหมากแล้วแต่ว่า
โอ้ หมากกะเลน เนี่ยหมากกะเลนหรือว่าหมะเขือเครือ
แค่น้อย
พี่ฟีมันบ่แม่นมะเขือเทศ
บ่
หมากกะเลนหรือว่ามะเขือเครือเนี่ย พี่ปักเพชร
เป็นหน่วยอยู่
อยากกินอีหยังกะ มีครบเบิด เนาะอยู่เฮือนมีอยู่แม่อุ้ยเพิ่นอยากให้แต่เอาเมื่อ อยู่เฮือนเฮาก็หลายหลาย หมั่นปลูกทุกคน
นี่อันนี้บักเขือของแท้ครับนี่
มะเขืออันนี้ค่ะบ่แม่นมะเขือเทศ
<laughs>
บักพริกกระดกดก
เป็นหน่วยเลยเด้
ธรรมดาเนาะอยู่อีสานบ้านเฮาค่ะ
แม่น
เพิ่นก็ปลูกผักปลูกหยังกันทุกคน มีอีกได้ข้างหลังเดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่เด้ผักแป้นที่ปลูกตามที่ฟิล์มอยากเอาไปปลูก
ผักแป้น ที่ตาย แม่น
บ่มาบอกบ่บอกล่วงหน้าน้องอิ๋วกันไปบอกตอนหั่นก็โอ้พากันวุ่นวายบ่ได้มาเอาแล้วพี่
ตอนเพิ่นสิเมือแล้วเนาะ
บ่บอกล่วงหน้านี่ผักแป้นทั้งนั้นเลยบ้านน้องอิ๋วปลูกอยู่เฮือนก็เต็มเบิด นี่จ้ะตะกี้เพิ่นปลูกผักกาด สวนผัก ไปบัดนี้เดี๋ยวพาพี่น้องกลับบ้านเอาไปให้แม่ติ๊กบึ่ง เดี๋ยวไปบอกแม่ติ๊กว่าเฮาหว่านแหได้ที่นี่
<laughs> จูนแหจูนแหใหม่เนาะ
เพิ่นสิเชื่อบ่เนาะ
<laughs>
ไปกลับบ้านจ้ะ นี่จ้ะกลับมาฮอดบ้านเอา มีคนสงสัย มีอะไรสงสัย
ไปกินปลา
ยิบมาเบิ่งดูค่ะพี่ฟิล์มเทียบใส่เพื่อนดูค่ะ
เบิ่งนี่ตัวนี้แหละใหญ่สุดเนาะเบิ่ง
ตัวท่อกันเลย ดิ
ว้ายลงแล้ว
<laughs> หูจักหยิบบ่อปลาค่ะ เอา
เอา
<laughs> นี่จะให้พี่น้องแม่ติ๊กบอกเดี๋ยวสิเพื่อสีมื้อนี้ยังบ่ทันที่อยากก้อย
อันเด้เพิ่นได้กินแล้วเพิ่นก็สินั่นเด้
เพื่อสิเอามาต้มใส่ หน่อไม้ส้มจ้ะมื้อนี้
แม่น
จ้ะ ปลาลูกสมุนเฮาหลากหลายขนาดเลยจักพันหยังเป็นพันหยังจ้ะ
เพิ่นได้กินปลาเด้เนาะ
แม่นเอ้าอยากกินปลาติบัดนี้
แม่น
ให้พี่อุ้มมาเบิ่งดู
เด้ห้องอะเด้บัดนี้
อ่าน
<laughs>
ก็สิอยากกินปลาดิบล่ะ
อยากกินปลาเด้
แบบนี้แหละหมาบ้านๆเฮาเพื่อสิฮู้จักว่าอันใดเป็นของกิน นะคะปุ้นนี่ข้าวปุ้นจ้ะ ข้าวปุ้นกับข้าวปั้นอะลาพี่น้องก่อนกันละกันเด้อจ้ะคลิปนี้เนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าว่าสิเอ็ดเมนูอีหยังก็ติดตามชมต่อไปเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องอิ๋วกับพี่ฟิล์มแล้วก็ครอบครัวในการทำคลิปต่อไปในเด้อจ้ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ